ส่องสเปค Nissan Serena สองจุดศูนย์ Hybrid เตรียมขายไทยเร็วๆนี้ ห่างหายไปนานกับ Nissan Serena โดยครั้งนี้กลับมาสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้ง โดยการเปิดตัวโฉมใหม่ที่เตรียมจะขายในไทยเร็วๆนี้ มิติตัวถังยาว สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เครื่องยนต์ Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองจุดหก แรงม้า สี่สิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมระบบ Adaptive Shift Control รองรับน้ำมันสูงสุดก๊าซโซฮอล์ อี สิบ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ภายนอก Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Lights แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี Signature Lights ไฟตัดหมอกหน้าหลัง ล้อขนาด สิบห้า นิ้วยาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ทับ หกสิบห้า อาร์ สิบห้า ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา ฝาท้ายแบบ Smart Access แยกเปิดได้แบบ Dual Back Door ระบบช่วงล่าง Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า ด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลัง Torsion Beam Coil Spring ภายในห้องโดยสาร Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า พวงมาลัยหุ้มหนัง สวิตช์ควบคุมหน้าจอแสดงผลบนพวงมาลัย หน้าจอเรือนไมล์ขนาด เจ็ด นิ้ว ช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวที่นั่ง กุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone ควบคุมแยกส่วนด้านหน้าด้านหลัง จอควบคุมปรับอากาศด้านหลังแถวที่ สองถึงสาม ระบบ Infotainment จอเครื่องเล่นแบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพง หก ตำแหน่ง ระบบความปลอดภัย ป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกจากช่องเลน กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับวัตถุและบุคคลรอบคัน ระบบเตือนเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง จุดยืดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิกซ์ สำหรับราคาจำหน่ายในไทยคาดการณ์ว่าจะเริ่มที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท โดยจะเปิดตัวช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ